ถอยครับถอยถอย
ยาวเลยเว้ยยาวเลย
อย่า หลังมีบอแล้วหลังมีบอ
ลง
เอกเอก
เสียวเสียว
เอกเอก
พ่อพ่อพ่อ พ่อ
โอ้
ตอนนี้กำลังตู้นะครับ ข้างละ48ใบครับ จาก IS Sound and Light ครับ สุรินทร์
ใส่สักมงคลดีกว่า ใส่ตอนกลางวันนี่เลย
ขณะนี้ผมอยู่ที่เคลื่อนลานยังครับลานช้างกันวะ
ทางนู้น
ตั้งนั้นละลานช้างกันวะ ลานช้างสุรินทร์ครับเนี่ยครับมาเพื่อที่จะ เป็นงานช้างครับวันที่14ถึงวันที่เท่าไหร่ละ25นะครับ กับไอภาพยนตร์ลงเป็นเวทีกลาง โอ้สมซื้องานสร้างครับคนสร้าง กำลัง เอามาลำ ดอกนี้ทำอะไรวิจัยเหรอ กำลังใส่ดอก อ๋อมายังทันครับมาตอนนี้ยังทันใส่ดอก
เหลือดอกเดียว
นี่ครับจะได้เห็นเอ้าไม่เห็นดากซ้ำ
ไอ้บา
ไอ้บา จังหวัดก่อนครับ 2,000 บาท
ไม่ได้ก่อน
โอ้โหดแท้106ใส่ดอกกันหน้างานเลยนะครับ ทางคุณก็ยกลง เหลืออีก8 6 7 8กับใบนี้ เดี๋ยวได้ฟังเสียงครับเมื่อนี้ได้ฟังมั้งครับ
ไม่เสร็จ
บ่แล้วเนาะมื่ออื่นหมดแล้วเนาะ ต้องจูนอีกแล้วนี่ จูนเครื่อง ดอกไม้บ่ครับเอามาใส่
บอครับดอกจากตู้เก่าอยู่เลย
อ๋อคือเปลี่ยนตู้ซื้อ อ๋อบ่ได้ยากหรอกสันเพราะว่าดอก
ตู้หนังนั่นแหละ
ดอกเคยใส่แล้วมันบ่แข็งมันสิ ไง เป็นตู้เทอร์โบจากเบาไก่นะครับโดยช่างทราย SC Sound ครับทำ เราเห็นถือกี่แล้ว ราคาพอฟังอยู่ ใส่ดอกใส่ดอก ตู้เดิมใส่ยังครับ
กระแทกข้าง
กระแทกข้างคล้ายๆซิงค์ข้างนอกหน้าเนาะ
ตู้ลูกเต๋าก็ได้
กระแทกข้าง โอ้มันแห้งดิ มันเก่าแห้งบ่ครับจริงๆดิ
แม่นมันเก่าตั้งแต่ก่อนโควิด
โอ้
7-8 ปี
ขายแล้วบ่
อยู่ในบ้าน
ขายก็ยากเนี่ยอยู่ ทุกมื้อนี้
ครับ
มันก็คือสมัยแต่เดิมแบบ เขาฮิตกันน่ะ
ครับ
ตู้แฝดบ่ครับหรือตู้เดียวตู้เดียว
ตู้เดียว
เดียว
วันที่อะไรวะลืมแล้วดูในเฟซเห็นอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
หืม
ไอ้ไพบึ้งอะเรือ วันที่อะไรวะสาวน้อยอะ
มื้อแลงนี่แหล้ว
ตอนนี้แหละ
เออมื้อแลงนี่อยู่ราศี
นั่นแหละ
เออ
ไปไป
ไปเนาะกลับไปนี่ก็ไป ข้างผ่านตัวนั้น
ใช่อะไรแล้ว ผมไปติดคนอยู่นั่นแหละคนหนึ่ง
ติดไผล่ะติดหนี้เขาบ่
สาวน้อยอะ
บอกว่าติดหนี้
เด็กสาวน้อยไง
เด็กสาวหน่อยคนใดเนาะ
ไม่บอกแล้ว
คนซื้อหยองกันบ่ เรื่อยเหย้า
มีคนเละมีเคล็ดลับ
หาติดเขาเด้อเงินบ่ยังดิ
วันนั้นอ่ะ ผมมาตรงนี้ปุ๊บตอนเช้าผมไปสำโรงทาบ ผมไปดูสาวน้อย
ไปอยู่บ่พาไปมาแรง
สาวสำโรง
ไปอยู่พาไปมาแรง
อู้ยไปแล้ว
นี่บ่ไกลเด้จากนี้
อู้บ่ไกลหรอก ไอ้ตอนกลับมาคืนอ่ะผมมารถไหลล่ะ
มื้ออื่นสิพามาใหม่ มื้ออื่นสิมาไอ้สุรินทร์อีกอยู่ อ๋อสายหกเหลี่ยม เห็นเขาเอาไอ้หยังก็ที่มันเป็นไอ้ ปั๊มลมอะนะ แล้วก็สิมีไอ้ตัวงออะโอ้ง่ายเด้แป๊บเดียวแล้ว แล้วมันก็ ห้องมันแคบกว่านี้เออตัวนี้คือห้องกว้างอ๋อ
สว่านมันไม่แรงไม่ถึง
อันนี้มันเปิดหลัง มันเฮ็ดง่าย ถ้าเปิดหน้านะเฮ็ดยากเพราะมันติดหลัง เออตู้เปิดหลังเฮ็ดง่าย
ใส่ดอกยากดินี่ ยัดดอกกว่าจะได้เนี่ยโอ้โห
เอาให้หัวหน้าเปิดเลิกก่อน
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาให้เพิ่นเอาเลยครับ
ลูกน้องเลยนะ
เอาเลยครับเอาเลย
ครับเอาหนูเอาก่อนครับ
มื้อนี้มีโรงทานครับโรงทานไอติม
ไม่มีนี่เหรอไม่มีถั่วเหลืองอะไรเหรอ
มีข้าวเหนียวก็นุ่ม
เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานครับมื้อนี้โอ้ใจดีแฮงครับ เพราะ ไผท่องการไอศกรีมนี่ครับเพิ่นมาเฮ็ดโรงทาน
หาเงิน
ให้เจริญเจริญเด้อครับเด้อ
ครับ
ใบสุดท้ายครับใบที่40ใบที่90ใบที่96ข้างละ48อันนี้ใบที่96กำลังใส่ดอก
ควันปรุงเคยวะ
นางวันรา วันเจ๊
นี่ครับน็อต ซื้อมาเป็นลังเลย เบอร์นี้ ใส่แหวนสปริงเลยครับจึงมาเด้ง
เมนเริ่มไปเงา มุมเลย รู้นี่ บันปลาบายเจียนี่
เรียบร้อยครับติดฝาติดฝา
ตามฟ้า
ไปกับเขาเลยคนนี้
อุ้ยแข็งโปกคือเก่า
แข็งไหม
ไม่ติงเลยครับไม่ติง
ลองเอาไฟมาจุดดูดิ
ไอ้บ้า อีเสียนิ้วไว้6ครับ 2,000 วัตต์แม่เหล็ก2ก้อน
ย่อย เอาไว้จุ้ยเฮ้ยนี่
โอ้ลิ้นเทอร์โบตัวนี้จะยาวนะ
สาวส่งน้ำให้ไปแล้ว
นี่ครับลิ้นยาวน่าจะนิ่มนะครับไม่แข็งนิ่มๆสไตล์นิ่มๆ โทนมะลำลิ้นสั่นครับออกไวๆตัดออกนิดหน่อย อันนี้เน้นตืดๆครับ แต่ว่าก็เล่นสดได้สบายครับจะนิ่มฟังง่าย นี่ครับขึ้นอยู่กับลิ้นนะครับลิ้นที่ออกมาครับ
แน่นี่ตัวไปแค่นี้
พ่อ ปากกาวติด ที่เด็ดเมืองอุบล
เก่าที่เมื่อคืน
ไม่เลย
ไม่แล้วนะ
หมดแล้ว
โอ้โหแดดกระแดด ใช้ละลมใช้วัดย่ำหนาว
ผมสู้แดด ผมไม่กลัวดำ
หมูหมูสีดำแล้ว ดีแล้วล่ะบ่ยันดำแค่ก็ถึกแดดบ่ได้ว่าไอ้ดำมาแล้ว
ดำไปแล้ว ผมไม่น่าไปเลยสำโรงทาบ
บัญเจียด้วย
พวกไอเดนเซอร์มันกำลังไปเข้าห้องน้ำ ผมอยู่ข้างนอก มันเปิดห้องน้ำปุ๊บมันเรียกเลยวัดหัวเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่รู้ใครหรอก
แดนเซอร์ผู้หญิงส่วนมากมีแต่ผู้ชายเด้อแดนเซอร์
มีแต่ผู้ชายหมดละ
อย่าไป เรดาร์พังเด้อ เบิ่งให้ดีๆ
ผมไปย่านพังดอกครับ
ไม่ได้เรดาร์พังว่าโอ้สวยมากเลย สวย
ไอ้เรื่องพังผมไม่กลัวหรอกครับ
บ่สั่นปวดบ่ โอ้บ่สั่นยาว
ไอ้ ยิง
มา
ยืนเลย
สบาย
งั้นแหละ
มุมก่อนมุมก่อน
เอา
ไล่มุม
นู่น
เฉียงเฉียงเฉียง
เอาแต่มุมก่อนเฮ้ยอันนั้นทีหลัง
เออ
เดี๋ยว
ดีอยู่เขาจ่อฟ้าใหม่พร้อม
สวย
มุมนี้อีก
คำ
นี่กำลังย่อง
กำลังย่องเมื่อกี้กำลังสวยเลย
เอาไล่เลยครับอันนี้
แล้วก็ไล่ไปเลย
อู้ คือกำลังการในตู้ โอ้กำลังติดตั้งกำลังติดตั้งครับ มันนี่ผมมาอยู่ที่มาเยือนถิ่นช้างครับนี่ถิ่นช้าง จากตัวหนึ่งสองสามสี่ตัว ถิ่นช้างเมืองสุรินทร์ครับ มางานสร้างครับงานช้างสุรินทร์ครับงานจะจัดขึ้นวันที่ 14 ถึง 25 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่จุดเวทีกลางครับเวที คอนเสิร์ตไหมในเวทีกลาง กับ IS Sound and Light ครับจังหวัดสุรินทร์ ลงตู้เบียดนะครับข้างละ 48 ใบโอ้ยครับ มาเบิ่งแล้วแม่นอีหลีครับ นี่กำลัง เหลืออีกใบหนึ่งครับนี่ ข้างละ 48 เป็นตู้ ของบ่าวไก่ครับตู้กาแมว 24 ใบครับเทอร์โบ 21 นิ้ว 24 ใบแล้วก็ ตู้เดิมครับ 18 นิ้ว 24 ใบเป็นข้างละ 48 ส่วนเสียงกลางนี่ถามเดียวว่าข้างละ 16 ใบ โอ้ รถ3คัน4คัน โอ้มอนิเตอร์แบบไร นี่ทางนี้ตั้งแล้ว โอ้อยู่ไดวะครับนี่หน้าตู้อยู่บ่ได้นี่ ลายคักเลย มาดูเสียงกลาง ทางนี้ท่านได้ขึ้นโอ้อีกคันหนึ่งรถ เสียงกลางฝั่งนี้มันเห็น โอ้รถเครื่องปั่น2คันตัวนี้ นี่ครับเสียงกลาง ข้างละ16ตู้12 นิ้ว2 ดอก มาเบิ่งฝั่งนี้ครับฟังไปแล้ว กำลังทีมงานกำลังพักผ่อน โอ้เวที
ไปครับ
ขึ้นรถ
โอ้ลูกพี่เอ้ยลูกพี่เลิกมาเลย เตรียมดื้อเลยรถกู
รวม
งานชวนแม่เทคนิคเนาะ
นั่นแหละ
ชวนแม่เทคนิคเนาะ
มอเตอร์ไซค์เกียร์ถอยหลังมาก่อนเลย
นี่ครับ 2 4 6 8 10 12 14 16นี่ครับเฮียแกมานั่งคอนโซลเองเลย <laughs> เดี๋ยวเนี่ยจักหน่อย โอ้มันถอยไม่พร้อม จักหมื่นครับ ไม่ละเอียดครับ
ขยาย
อ๋อ booster
ขยายสัญญาณเฉย
เป็น booster ครับ นึกว่าใหม่เป็น booster เอามาใส่ ปากกระเบนมา <laughs> เนี่ย เป็นแผ่นฝ่ามือครับใหญ่ๆประมาณใส่ฝ่ามือ เอามาไม่ให้สัญญาณหลุด เครื่อง ตัวขยายสัญญาณครับตัว booster จุดตรงนั้นจะเป็นจุดแสดงสร้างนะครับฟังคุณ ที่มี เครื่องเสียงอีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวผมที่พาไปเบิ่ง ส่วนตรงนี้จะเป็นลานคอนเสิร์ตนะครับ10จักมือ วันนี้วันที่14ถึง25ประมาณ10วัน10คืน โอ้โห อลังการ สูงท่วมหัว นี่ครับเบียร์24ใบกับซ้ำ มะละหมูเลยครับ24ใบ ทั้งกลาง เอาเพิ่มอีก แต่เก่ามันอาจจะใส่18นะนี่เพิ่งมาใหม่ครับ48ใบของเบาไก่เพิ่งมาส่งนี่ยังใหม่ๆเลย เพิ่งใส่ดอกแล้วเมื่อกี้ นี่อีกส่วนหนึ่งครับตู้ นี่เสียงกลางครับยังไม่ลงฝั่งโน้น ตู้เทอร์โบ18ก็ยัง โอ้งานสร้างสมศรีครับนี่สร้าง สนามแดงนะกำลังสร้างสนามมวย เพิ่นมาตั้งแต่ว่านนะครับนี่ เมื่อที่2ละเพิ่นมาขึ้นใส่ดอกเบิดคืนครับ48ดอกบ่แล้ว เพราะว่าต้องเป็นตู้ใหม่ครับถอดเอาดอก ที่ว่าอยู่ในตู้เก่ามาใส่ นี่ครับรูปแบบจะเป็นเวทีขนาดกี่ห้องนี่ 2 4 6 8 9 ห้อง 9 ห้องกี่เมตรนี่ 10 8 9 8 9 หอย 72 ประมาณ 16 17 เมตรครับ 17 18 เมตรเลยแหละ ประมาณนี้ครับ โอ้ย นี่ครับเวทีกับตู้นี่ยาวสำคัญเลยครับนี่ ว้า สองฝั่งตับแตก เพราะว่า24ใบก็เหลือแล้วครับ21 นิ้วอยู่กลางอะแต่ว่ามันเฮ็ดให้มันอลังการนะปีนี้ เดี๋ยวได้ฟังเสียงครับผมสิอยู่ฮอดมือฟังเสียงบ่ ถ้ามื้อแลงมันร้องก็ได้ฟังครับ ถ้าบ่ร้องก็ มื้อคอนเสิร์ตพุ่นละสิได้มาใหม่ นี่คอนเสิร์ตคาราบาวครับผมสิมาอยู่ถ้าผมว่าง นี่ตู้เสียงกลางคือว่างง่ายหนาไว้ โอ้สวยงามแท้ โอ้โห สูงท่วมหัวเลย ยังกินสีแบบยังหอมๆเลย บอเทค เอ็กครับถูกกาแมว เบาไก่ครับ ตู้จากอุบลราชธานีครับตู้ตัวนี้ อ้าวมาแล้วมาใส่ดอกโอ้มาใส่ตู้แขนละ เสียงกลาง16คูณ16บวก8 24ใบ ตัวนี้เป็นของ โอ้คือหัวแดงคืออันนั้นแท้ ปลัดคิก นี่เป็นตู้หนังครับเอามาเสริมครับตัวนี้เป็นตู้คอนเสิร์ต จัดหนักเลยครับข้างอะไรนี่2 4 6 8ข้างละ8จะแขวนนี่ครับสองฝั่ง ตัวนี้16ตัวนี้8เพื่อที่จะยิงระยะนะครับจุด แต่ละจุด ปากไล่อะไร โอ้ใส่ซับมันตัวนี้ มาปิดตะแกรงนะครับโซ่เลยครับโซ่ดอกเลยโอ้โซ่ หัวฮอน ฝั่งนั้นลงอะไรเสียงกลางกันมา ลงเสียงกลาง ตู้เบส น่าจะเป็น front นะครับ เอ้ย side fill side fill เดี๋ยวผม ไปยืนดูข้างบน ดู side fill ใส่ลำโพง โอ้โหใส่ลำโพงใส่ลำโพง เสียงกลางเสียงกลางโอ้ย วัดมือวัดเวียนดี เวทีชั้นเดียวนะครับ ยาว 7-8 ห้อง 9 ห้อง นี่ตู้ side fill ครับ ข้างละ2สลิงนี่เอามาทำอะไรนี่ เอามายึด โอ้ทั้งเครื่องนี่ไฟตัวนี้ได้หลายดิ เรียงคู่ โอเค เสียงกลางมันสิบ่เลยหัวบ่ มันสิบ่กลายหัวหูบ่ <laughs> ตั้งบ่หรือนอน
ตั้ง
ตั้ง เอา นี่ครับ side fill ก็จะเป็นตู้เดี่ยวเดี่ยวนะครับ แบบนี้ โอ้จาก มองเดียวเลยสั่งเบาไก่เอกแมว ตู้แมวกาแมว ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มกว่าๆนิดๆครับ ทีมงานก็ยังติดตั้งระบบยังไม่เสร็จนะครับ เหลือไฟนะครับ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ลองเสียงครับ แต่วันนี้เอาไฟครับ แล้วก็ทำซีลไฟ เพราะว่ามีทั้งระบบจอนะครับ ไฟต่างๆ เต็มรถ 10 ล้อคันนี้ครับ เต็มเวทีเลยครับ ทั้งไฟพา ทั้งบีม ทั้งจอ ทั้งโมเฟ่ ทั้งนั่นแหละครับ ระบบไฟแหละครับ เต็มอยู่ อ่ะ ไปดูด้านหน้ากันครับ ดูด้านหน้า ก็มืดแต่ละ เห็นบ่เนาะ โอ้ น้ำฝนกับบึ้มๆอยู่ กำลังลองเสียง อุ้ย ลมแฮงโพด ตลอดเลย มืด โอ้ จอดเฮียง เข้าใส่ได้นี่ โอ้ย โอ้โห อุ้ย ลืมเบิ่ง เอ้ย ขูดบ่นี่ โอ้ย เกือบขูด ลืมเบิ่ง แหลมปิดเลย ครับ ลงตู้เสร็จเรียบร้อย ทั้งหมด เสียงกลางก็แขวนเรียบร้อยครับ เหลือแต่ชักจอขึ้น เอ้ย ชักขึ้น วางจอได้สวยมากครับ ลักษณะการวางจอ นี่มีระบบขยายสัญญาณครับของ AIS ครับ สองจุด แล้วก็ True อีกหนึ่งจุดครับ ว่าคนหลายแล้วใช้สัญญาณบ่ได้ครับ สแกนจ่ายก็บ่ได้ โทรหากันก็บ่ได้ โอเค รอตอนแสดงสดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอยู่ได้ไม่ดึก เสียงน่าจะดังมื้ออื่นนะครับ ผมน่าจะมามื้อคาราบาวละมั้งครับ ถ้ารอกันครับ มื้อคาราบาวมาแหละ สวัสดีครับ